ยินดีที่ได้พบกับคณะกรรมการทุกท่านนะครับ เราจะมุ่งมั่นยกระดับรายได้ชุมชนให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการใช้แอปพลิเคชัน All in One จันทเขม แค่ปลายนิ้วสัมผัสก็สามารถเข้าถึงชุมชนได้ ผมนรินทร์จันทมงคล จากทีม U2T จันทเขม มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ก่อนอื่น ผมจะขอพูดเรื่องการสร้างสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ชุมชน ผมเชื่อว่าทุกตำบลเองก็มีการสร้างสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ชุมชน และการส่งเสริมอาชีพระยะสั้นต่างๆ เช่นเดียวกันกับตำบลจันทเขม ทั้งจากภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นกศน พัฒนาชุมชน เทศบาล รวมถึงภาคเอกชนด้วย ก็ล้วนแต่มีการส่งเสริมอาชีพให้แก่ประชาชนเพื่อสร้างทักษะอาชีพ เพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจของคนในชุมชน แต่ยังขาดช่องทางในการจำหน่ายสินค้า หรือผลิตภัณฑ์ของตนเองได้ทำให้สินค้าเหล่านั้นเป็นที่รู้จักแค่ในวงแคบ ไม่สามารถเจาะตลาด หรือทำให้เป็นที่รู้จักกับตลาดภายนอก รวมถึงการเข้าถึงจากนักท่องเที่ยวเองด้วย จากการลงพื้นที่เก็บข้อมูลสถานภาพตำบล ประชาชนส่วนใหญ่ของตำบลจันทเขม สามารถแบ่งสัดส่วนอาชีพได้ดังนี้ อาชีพเกษตรกรรมคิดเป็น 48.66% อาชีพรับจ้างทั่วไปคิดเป็น 32.55% อาชีพค้าขายคิดเป็น 3.69% และอื่นๆรายได้ของประชาชนส่วนใหญ่จำนวน 44.63% มีรายได้รวมครัวเรือนละ 50,000 ถึง 100,000 บาทต่อปี รายได้สูงสุดอยู่ที่ 800,000 บาทต่อปี และน้อยที่สุดอยู่ที่ 14,000 บาทต่อปี จะเห็นได้ว่าประชาชนส่วนใหญ่ของพื้นที่มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี หรือเฉลี่ยอยู่ที่ 4,166 ถึง 8,133 บาทต่อเดือน หรือตกวันละ 138 บาทถึง 271 บาทต่อวัน ซึ่งไม่อยู่ในเกณฑ์ค่าแรงขั้นต่ำที่รัฐบาลกำหนดเสียด้วยซ้ำทำให้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตประจำวัน ด้วยเหตุนี้เองทั้งภาครัฐและภาคเอกชน จึงเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างอาชีพให้แก่ประชาชน แต่เมื่อมาสอนให้ทำเป็นแล้ว เข้ามาช่วยพัฒนาแล้วคำถามคือสินค้าที่ได้จะเอาไปขายที่ไหน แล้วจะขายให้ใคร ผลสะท้อนที่ได้รับจากชาวบ้านทำให้เห็นว่าไม่ค่อยมีหน่วยงานใด ที่จะเข้ามาช่วยส่งเสริมด้านการตลาดมากนักทำให้สินค้าที่ผลิตได้ ไม่มีช่องทางในการจำหน่าย เช่นน้ำพริก เสื่อ หรือผลิตภัณฑ์อื่นๆ เลยไม่สามารถเพิ่มรายได้ให้กับตัวผู้ผลิตเองและชุมชนได้ จะเป็นอย่างไรถ้าเราใช้แอปพลิเคชันโดยมีแนวทาง 4 ต่อ เป็นมิติแห่งการขับเคลื่อนดังนี้ เตรียม ตะลุย ติดตาม และต่อยอด เข้ามาแก้ไขและเติมเต็มในส่วนของการตลาดให้มากขึ้น เสมือนว่าย่อส่วนชุมชนให้มาอยู่ในโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว ที่มีการรวบรวมข้อมูลต่างๆ จะไม่ได้มีแค่สินค้า แต่ยังมีประเพณี วัฒนธรรม อัตลักษณ์ และเรื่องราวต่างๆ แนะนำแหล่งท่องเที่ยว โดยมีสโลแกนว่า วิถีชองร่วมสมัย สู่การพัฒนาอย่างสร้างสรรค์ โดยแอปพลิเคชัน เพียงปลายนิ้วสัมผัส และเพราะต้องการตอบโจทย์ขับเคลื่อนภายใต้โจทย์ นวัตกรรมเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากใน 4 ด้าน โดยการสร้างแอปพลิเคชัน และพัฒนาเทคโนโลยี และนำองค์ความรู้นี้ไปช่วยบริการชุมชน เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวด้านศิลปะวัฒนธรรม เป็นการเพิ่มรายได้หมุนเวียนแก่ชุมชน แอปพลิเคชัน All in One จันทเขมเราออกแบบมาให้ผู้ใช้งานเข้าใจง่ายที่สุด โดยเมื่อกดเข้าใช้งาน จะได้เจอกับข้อมูลผลิตภัณฑ์ชุมชน แหล่งท่องเที่ยว กิจกรรม องค์ความรู้ แผนที่การนำทาง และช่องทางการติดต่อสอบถาม เข้าใจและใช้งานง่าย โดยเราจะนำเข้าข้อมูลที่มีการอัปเดตอยู่เป็นระยะ เพื่อให้ผู้ใช้งานได้รับข้อมูลที่เป็นปัจจุบันมากที่สุด ตลอดระยะเวลาของการดำเนินโครงการ เราทำเพื่อมุ่งส่งเสริมและพัฒนาอย่างแท้จริง และโครงการ hackathon เข้ามาช่วยผลักดันส่งเสริมให้เราจุดประกายแนวคิดที่มีเป้าหมายมากยิ่งขึ้น โครงการ hackathon มาช่วยอบรมแนวคิดหลักการที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของทีม และส่งผลต่อการสร้างคุณค่าให้แก่ชุมชนทำให้เราเฝ้ามองการสร้างและทดลองแอปพลิเคชันอย่างสนุกและตื่นเต้น ถึงแอปพลิเคชันจะเพิ่งเริ่มต้น แต่ก็อาจต่อยอดไปใช้ในพื้นที่อื่น ๆ หรือหน่วยงานอื่น ๆ ได้ พวกเราทีม UT จันทเขมจะทำให้มันเกิดขึ้นจริง พวกเราภูมิใจในการแข่ง hackathon ในครั้งนี้มาก เพราะนอกจากพวกเราจะพัฒนาตัวแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมารองรับช่องทางการจำหน่ายแล้ว พวกเรายังมีส่วนร่วมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ร่วมกับชาวบ้านในชุมชน เพื่อยกระดับแบรนด์สินค้าให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น อาทิเช่นพริกแกงชอง ซึ่งเป็นพริกแกงที่รวบรวมสมุนไพรในพื้นที่มาทำเป็นพริกแกง โดยเราได้เข้ามาร่วมในการพัฒนา packaging และโลโก้ ให้มีความน่าสนใจ รวมถึงพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายนี้เราอยากบอกว่าแอปพลิเคชัน All in One จันทเขม ไม่ได้เป็นแค่แพลตฟอร์ม เพื่อซื้อสินค้าหรือแนะนำการท่องเที่ยวชุมชนเท่านั้น แต่ยังเป็นการสัมผัสวิถีชองผ่านอัตลักษณ์ โดยใช้เทคโนโลยีเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อชุมชนสู่ภายนอก ขอบคุณครับ